ไม่รู้ก็เขาบอกอ่ะ น่ารักมากแต่งตัวเป็นชนเผ่าด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มากันสองคน
ใครบอกให้กูโทรเลย
น่ารักมากชุดน่ารักมาก
เตรียมดูโชว์กูนะ
คุณถ่ายหน้าตัวเองนะแม่ผมถ่ายน้องๆด้วย ขอไม่ดูคุณนะแม่ขอดูโชว์
หยุดนะถ่ายเขาเดี๋ยวนี้
ขอดูโชว์ขอดูโชว์
เขาตรงนี้ให้เห็น
อยากดูโชว์มากกว่า
อย่าเสียงดังนะอย่าเสียงดัง
เดี๋ยวนะไปอ่ะไม่มี
โอ้ยเหนื่อยมากเหนื่อยมาก ขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักขอบคุณค่ะ
ร้อยล้านบาทสู้
รวยร้อยล้านบาท
ขอบคุณทุกคนน่ารักมาก